ว่า ยี่สิบห้า จุดเกิดเหตุ
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
สถานการณ์จังหวัดนนท์ ห้าหมื่น ยี่หมายไม่ไม่เกินสิบนาที
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ RMU Talk นะคะกับดิฉันทัดดาวดวงจันโชติค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นเทปพิเศษค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์นะคะน้องๆ จากสาขาวิชาพละศึกษาและการจัดการกีฬานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้องๆเขาจะมาเล่าถึงโครงการดีๆ ที่เป็นโครงการที่มีประโยชน์อีกหนึ่งโครงการนะคะของพวกเขา นั่นก็คือโครงการที่อยู่ภายใต้โครงการใหญ่นะคะ พี อี Sport and Health Clinic นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะค่ะ
ค่ะ
อะไรนะคะ
หนักมาก
หนักสุดๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องๆนะคะ ได้แนะนำตัวกันสักเล็กน้อยนะคะว่าชื่ออะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อจีรพัฒน์ศรีสะอาดครับ
เริ่มจากคนแรกเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติศักดิ์เที่ยงธรรมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนราวุฒิประชินครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุริยาปวนีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยาชัยมาศค่ะ พวกเรามาจากสาขาพละศึกษาและการจัดการกีฬาชั้นปีที่สองคณะครุศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มีอะไรที่จะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันบ้างคะ เกี่ยวกับโครงการของเราที่บอกว่าอยู่ภายใต้โครงการใหญ่ที่มีชื่อว่า พี อี Sport and Health Clinic แล้วโครงการย่อยค่ะชื่อว่าอะไร
สำหรับโครงการย่อยนะครับ ของเราจะได้ชื่อว่าไม่หล่อขอทำดีปีที่สองครับ
ไม่หล่อขอทำดี
ครับ
เอ๊ะทำไมทำไมถึงใช้ชื่อโครงการนี้คะ
ชื่อโครงการนี้เป็นจะเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีที่แล้วครับ รุ่นพี่ได้ทำไว้
อ๋อ คือมีรุ่นพี่ที่ไม่หล่อมาก่อนแล้ว แล้วเราก็เลยมาสืบทอดความไม่หล่ออะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ชื่อโครงการนี้ก็คือประมาณว่าสาขาวิชาพละของเรามีแต่ผู้ชายเข้ามาเรียนเยอะ
อ่า
ก็คือ ต้องการที่จะแสดง ว่าคนไม่หล่อก็ทำสามารถทำความดีได้ครับครับ
โอ้แต่ที่เห็นนี่หล่อกันทุกคนเลยนะคะ หล่อสวยกันทุกคนเลยนะคะโอ้โห รีบขอบคุณจังเลยนะคะเอาละค่ะแล้วสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ล่ะคะเห็นบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาปีที่สองแล้วแสดงว่าปีแรกนั่นก็คือเมื่อปีที่แล้วรุ่นพี่ของเราก็ได้ไปออกโครงการที่ไหนคะไปที่ไหนกันเอ่ย
อ่าปีที่แล้วได้ไปที่ อ่าโรงเรียนพยัคฆภูมิพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ค่ะแล้วเป็นกิจกรรมอะไรบ้างที่ไปทำในปีที่แล้วคะ
กิจกรรมปีที่แล้วก็เป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของน้องๆของโรงเรียน
ของ นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนั้นนะคะก็สำหรับโครงการของปีที่แล้วพวกรุ่นพี่ที่เขาทำก็คือจะทำเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายไม่ว่าจะเป็นการ test แล้วก็การเปิด sport clinic คือการสอนเกี่ยวกับกีฬานะคะ ร่วมด้วยแล้วก็
อืม
เราได้นำพวกเสื้อผ้าหรือสมุดหนังสือไปบริจาคให้กับโรงเรียนด้วยค่ะค่ะ
ให้กับน้องๆด้วยเอ้ยแล้วแล้วเรื่องการ test นี่คือ test ยังไงบ้างคะ ใช้อุปกรณ์อะไรหรือว่าต้องทำแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นการ test
จะเป็นการ test สมรรถภาพทั่วไปครับ จะมีการวิ่ง
อ่า
การซิทอัพ
ค่ะ
แล้วก็ดันพื้นครับเป็นปกติวัดความอ่อนตัววัด
อ๋อ
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ
อืมแล้วน้องๆในโรงเรียนนั้นให้การตอบรับยังไงบ้างคะ
อ่าน้องๆให้การตอบรับที่ดีมากเลยครับอ่าน้องมีความสนใจทางด้านการทดสอบร่างกายแล้วก็ sport clinic ครับผม
ค่ะแล้วก็จนมาถึงในปีนี้ใช่ไหมคะที่พวกเรามาอยู่ในช่วงของการสานต่อนะคะอยู่ในช่วงโครงการปีที่สอง เมื่อสักครู่นี้พูดถึงว่าเมื่อปีที่แล้วได้ทำมาแล้วแล้วก็ปีนี้กำลังจะเริ่มอีกเอ่ออยากทราบว่าวัตถุประสงค์ในการที่จัดทำโครงการนี้นะคะว่าทำไมถึงมีโครงการนี้ขึ้นมาคะ
ก็คือเพื่อส่งเสริมสุขภาพทางด้านร่างกายครับ
ครับ
แล้วก็ เจอเกิดจากการ เรียนรู้จริงครับ
เรียนรู้จริงก็คือ
ครับ ครับ
ในหนึ่งก็คือว่าประมาณว่าพวกเรานี่คือเรียนในส่วนของสาขาวิชาพละศึกษาและการจัดการกีฬาถูกไหมคะแล้วก็อยู่ในส่วนของคณะครุศาสตร์ดังนั้นเนี่ยคืออาจารย์คงจะต้องการให้น้องๆทั้งหมดเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงในการที่เอาความรู้จากห้องเรียนไปสอนใช่ไหมคะที่โรงเรียนแล้วก็ชุมชนด้วยอ่ะแล้วก็เห็นว่าปีนี้มีพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือในส่วนของการบริจาคแล้วก็การจำหน่ายเสื้อ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็ สำหรับการบริจาคนะคะเราก็รับบริจาคเสื้อผ้าเอ้ยค่ะเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันหนาวเสื้อผ้าหนังสือสมุดดินสอปากกาทุกอย่างอุปกรณ์กีฬานะคะรวมไปถึงการที่เราได้ คิดโครงการที่จะเราจะเชิญทุกท่านร่วมทำบุญด้วยนะคะ ก็คือการขายเสื้อ คือส่วนที่ได้จากการขายเสื้อเราก็หักไปทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ คือเสื้อของเราจะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันก็จะมีสีแดง สีดำ สีเทา
อ๋อที่ใส่มาในวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวค่ะ ราคาเสื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เป็นแบบ free size ใช่ไหมคะ
คือเสื้อมีไซส์ค่ะเสื้อมีไซส์ก็ถ้าใครที่อยาก
หรือว่ามีมีไซส์ด้วยอ่ามีไซส์ด้วย จำหน่ายที่ไหนอ่า
ร่วม ร่วมทำบุญสนใจที่จะซื้อเสื้อคือเสื้อเรามีจำหน่ายที่ห้องฟิตเนสค่ะ ก็คือชั้นล่างชั้นหนึ่งกองกิจการนักศึกษาค่ะ
ก็สามารถที่จะไปซื้อกันได้
สามารถเข้าไปซื้อได้แล้วก็
เปิดขายตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ
สิบหกพฤศจิกายนนะคะอือหือครับพร้อมกันมากเลยนะคะ
ค่ะ
ให้น้องผู้หญิงพูดอยู่คนเดียวเลยอ่ะช่วยกันพูดบ้างอ่ะนะคะ แล้วในส่วนของปีนี้จะไปที่โรงเรียนไหนคะ
อ่าปีนี้นะครับเราไปกันที่ชายแดนมุกดาหารเลยนะครับ
ชายแดนเลยเหรอคะ
อ่าครับผม
พูดซะน่ากลัว
เป็นพื้นที่ต่อเขตของจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดมุกดาหารเลยนะครับ
อ๋อ
อ่า
ชื่อโรงเรียน
ชื่อโรงเรียนโรงเรียนบ้านห้วยแดงนะครับอำตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โอ้โหแล้วเหตุผลในการเลือกโรงเรียนนี้คือยังไงคะ
ครับสำหรับในการเลือกโรงเรียนนี้อ่าเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเขาห่างไกลความเจริญน่ะ
ติดภูเขาเลยนะครับ อ๋อไปสำรวจมาแล้วนะครับผม้
ไปสำรวจแล วอ่านะคะ
อ่าครับ อ่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกคนนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นวัฒนธรรมภูไทยด้วยนะครับสำหรับหมู่บ้านนะครับไปเปลี่ยนเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับภาษาและวัฒนธรรมของอ่าจังหวัดมหาสารคามด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ เราจะเอาภาษาอะไรไปแลกเปลี่ยนกับเขาคะ
ภาษาอีสานนะครับ
<laughs> เอาทางนั้นไม่ได้พูดอีสานนะ
<laughs> ไม่ครับ
เขาพูด
เป็นผู้ไทยอ๋ออ่ะแล้วค่ะแล้วแล้วเราจะไปกันวันไหนคะ
ผู้ภาษาภูไทยครับ อ่าสำหรับวันที่ไปนะครับกิจกรรมจะไปวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
กิจกรรม
ยี่สิบเอ็ด
ถึง ยี่สิบสอง
ถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
เดือน
พฤศจิกายน
นะครับ
พฤศจิกายนอ่าแล้วไปยังไงแบบไหนใครถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่เขาอยากไปด้วยค่ะเขาต้องทำยังไง
ค่ะ ก็ คือการเดินทางนะคะ เราก็จะไปแบบ คือเราจะไม่ไปแบบสวยหรูหรืออะไร คือเราจะไปรถที่
อ๋อเราจะไปแบบตามมีตามเกิด
ใช่ค่ะ เราจะไป คือเราเรา save
อ่าค่าใช้จ่าย
เงินไว้ใช่ค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะไปร่วมสมทบทุนตรงนั้นด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำโครงการให้มันสมบูรณ์ที่สุดค่ะ ก็จะไปรถน่าจะประมาณหกล้อ
เราจะมีว่ารถเช่าครับรถเช่าพวกนี้ครับ
รถ ค่ะ
เช่ารถไปแล้วก็แล้วแต่ครับ
อ่ะน้องๆไม่ได้ขอรถมหาลัยไว้เหรอคะ
ไม่ครับไม่
ไม่ค่ะ
หรือว่า
ครับ อันนี้ก็คือเราจัดขึ้นมาเองครับเรา
อ๋อถ้าถ้าจะให้ดีขออนุญาตแนะนำนะคะถ้าให้อาจารย์นะคะท่านได้ขออนุญาตลดทางมหาลัยเราก็จะ save ค่าใช้จ่ายลงเยอะเลยนะคะอันนี้ฝากฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วรถจะออกตอนไหนกี่โมงกี่ยาม
ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเวลาตีห้าครับ
ตีห้าเลยนะ
ครับตีห้า
ครับผม
อืมพี่ตื่นทันหรือเปล่า <laughs> ตีห้านะคะแล้วก็แล้วไปไปกันทั้งหมดประมาณกี่คนนะคะ
ประมาณห้าสิบคนครับ
ห้าสิบคนโอ้โหต้องใช้รถกี่คันเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสองคันครับ
สองคัน
ครับ
เราเอาอะไรไปบ้างคะในวันนั้น
ก็คือ ก็คือการที่เราไปเราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไปให้น้องๆ พวกของต่างๆที่เราได้บริรับบริจาคมาก็จะมีอุปกรณ์กีฬาสมุดหนังสือพวกนี้แล้วก็จะมีเครื่องไปวัดความทดสอบไอ้ร่างกายของเด็กๆในโรงเรียนแล้วก็เราอยากให้ชุมชนได้รับรู้ด้วยครับ
ครับ อ่า ค่ะ
ก็จะเราจะจัดกิจกิจกรรมสัมพันธ์กับเด็กและบุคคลในหมู่บ้านนี้ด้วยครับ
อืม
เพื่อจะให้ทุกคนได้มีความสามัคคีร่วมกันครับ
โอ้โหดีมากๆเลยนะคะแล้วสำหรับนะคะขาดไม่ได้เลยอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนในส่วนของโครงการนี้มีมีท่านไหนบ้างคะนึกอยู่ใช่ไหม
ก็สำหรับสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการนะคะก็คือท่านแรกคือท่านอาจารย์สุภานิธิขำพรหมราชแล้วก็ท่านอาจารย์วีรยุทธ์กองวงศาค่ะ
จำชื่ออาจารย์ได้หรือเปล่าเนี่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนอ่าอาจารย์ผู้ใหญ่ที่ปรึกษาก็
น่าจะเป็นท่านคณบดีแหละถูกไหมอ่า
ใช่ ก็ ก็
ท่านอ่าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรวัฒน์ทองบุถูกต้องไหมคะซึ่งท่านก็จะ
ค่ะ
ร่วมสนับสนุนในส่วนของโครงการนี้ด้วยเอาแล้วถ้าอย่างสมมุตินะคะถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะไปด้วยทำไงดีอ่ะอ่าให้มาขึ้นรถได้ที่ไหนไปเจอกันที่ไหนคะ
ก็ถ้าอยากไปด้วยจริงๆนะครับ ก็ให้มาติดต่อกับเราอยู่ที่ไอชั้นล่างของกิจการนักศึกษา
ห้องฟิตเนสเลย
ครับห้องฟิตเนสเลยครับ
อ่าแล้วแล้วสำหรับการบริจาคล่ะคะการบริจาคเสื้อผง
แล้วเราจะได้
อ่าสำหรับสำหรับการบริจาคนะคะก็เริ่มบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่สิบหกคือเรารับบริจาคทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรที่ที่
เสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาการเรียน
ที่ไม่ใช้แล้ว
ที่ไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ
อืม
ทั้งหมด
แต่ก็พอใช้ได้
พอใช้ได้อ๋อ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ใช้แบบ
มีคอมเมนต์ด้วยนะว่าพอใช้ได้
ค่ะ
ใช้แบบ <laughs> เอาบริจาค
นะคะอ่าเพื่อที่จะเอานำไปบริจาคต่อให้กับน้องๆใช่ไหมคะแล้วในส่วนของกิจกรรมในวันนั้นจะมีอะไรบ้างมีรอบกองไฟไหมมีแบบไหนอะไรบ้างคือเราเรามีกำหนดการวางไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คือไปช่วงเช้านะครับ เราก็จะได้จัดประมาณว่าเราจะจัดเป็นการทดสอบเป็นฐานให้น้องๆได้เข้าทดสอบแต่ละฐาน
ค่ะ
วัดตรวจความดันอะไรต่างๆ กับน้องๆ จะได้รู้ว่าประเมินว่าร่างกายคุณตอนนี้มีสมรรถภาพเป็นยังไงต้องเพิ่มส่วนไหนส่วนไหนของร่างกายบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นมีกิจกรรมอะไรอีกคะเพิ่มอะไรอีก
แล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะมีให้ชุมชนตอนก่อนช่วงเย็นก็คือช่วงบ่าย เราก็จะเดินไปแต่ละหมู่บ้านเอ้ยแต่ละบ้านของหมู่บ้านนั้นครับ
ในหมู่บ้านที่ที่เป็นชุมชนที่อยู่โดยรอบของโรงเรียนนั้นใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็ถึงช่วงเย็นเราก็จะจัดกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ ระหว่าง คล้ายๆว่าพ่อกับแม่ก็ทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆด้วยครับ ที่มาอยู่ในโรงเรียน
อืมเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์สำหรับครอบครัวด้วย
ครับ ครับ
โอ้โห ดีจังเลย แล้วแล้วพวกเราจะไปช่วยในส่วนไหนบ้างคะ มีทำกับข้าวกินกันไหมมี แสดงละครหรือว่ามีมีอะไรยังไงบ้าง พอที่จะเปิดเผยนิดนึงได้ไหมเผื่อมีคนอยากไปด้วย
อ่า อันนี้ ต้องให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปเองครับมาต้องไปร่วมทำบุญด้วยกันครับ
อ๋อ ต้องต้องให้ไปเองเลยนะถึงจะรู้ว่ามีอะไรไปเซอร์ไพรส์ถูกไหมเนี่ย
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เตรียมแล้วตอบไม่ได้นะ
ครับ ไม่ได้เตรียมมาจาก
<laughs> เอาละค่ะ แล้วถ้าอย่างสมมตินะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆจะนำเสื้อไปจำหน่ายก็คือสามารถที่จะไปติดต่อซื้อได้เลยที่อาคารกิจการนักศึกษาที่ชั้นหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ครับผม
แล้ว ถ้าอย่างสมมติถ้าแบบอาจารย์เขาไม่สะดวกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะสามารถที่จะแบบไปขายให้ที่ห้องสำนักงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เพิ่มเติมตรงนี้นะคะคือทางฟิตเนสของเราได้มีเพจ
ค่ะ
ชื่อ RMU Fitness
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับ ท่านอาจารย์ที่สนใจอยากร่วมทำบุญก็ให้ inbox
อ่า
เข้าไปในข้อความ เดี๋ยวทางเราจะไปจัดส่ง จะจัดส่งเองเลยค่ะถึงถึงที่เลยค่ะถ้าถ้าสมมติว่าอยากร่วมทำบุญคือมันเป็นกิจกรรมที่ที่ดีกิจกรรมหนึ่งเลยล่ะค่ะ
โอ้โหจะจะส่งให้ถึงที่เลยนะคะโอ้โหดีมากๆ ค่ะก็สำหรับเสื้อราคาตัวละเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ หนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้เสื้อสวยๆแบบที่น้องๆใส่ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดห้าสีนะคะมีสีขาวน้ำเงินสีเทาสีดำแล้วก็สีแดงด้วยท่านก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะคะขอบริจาคหรือว่าท่านใดที่จะบริจาคเยอะกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้นะถูกไหม
ได้
ได้
อ่าโอ้โหจะยินดีเป็นอย่างยิ่งเนาะโอ้โหนะคะไม่ค่อยปฏิเสธเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็สำหรับรายได้นะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วน้องๆก็จะนำไปในส่วนของการจัดกิจกรรมเพื่อน้องๆที่อยู่ที่โรงเรียนเลยนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วยแดง
บ้านห้วยแดงค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วยแดงนะคะที่กุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ลงพื้นที่ชุมชนนะคะที่ให้ประโยชน์กับทั้งตัวของน้องๆเองอ่ะแล้วก็ลืมถามเนี่ยค่ะน้องๆคิดว่าจะได้อะไรกลับมาจากการไปลงพื้นที่ในการทำโครงการนี้บ้าง
ค่ะ
อ่า สำหรับโครงการนี้นะครับจะทำให้ พวกเรา อ่าสาขาพละศึกษาและการจัดการกีฬาเนี่ยนะครับ จะฝึก ปฏิบัติจริงนะครับเพื่อที่เราไปเป็นคุณครูใน อนาคตข้างหน้าครับ
อืม อีกไหมคะอีกไหมคะแสดงครับสุดหล่อว่า
ก็เราจะได้ประสบการณ์จริงครับ เพราะในวันข้างหน้าเราจะได้ไปเป็นผู้นำครับแล้วเรา
อย่าลอกเพื่อนอย่าลอกเพื่อน
เราจะได้เรียนรู้
<laughs>
เรียนรู้ว่ากิจกรรมนี้ต้องทำยังไง ถึงจะได้รู้ว่ากิจกรรมนี้มันจะดำเนินไปยังไงยังไงแต่ละจุดแต่ละจุดครับ เราจะได้มีว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนเราจะได้แก้ไขไปเรื่อยๆครับ
อ่า อืมแล้วเสื้อดำนะครับว่าไง
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆครับ
อืมสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของ
เรื่องการส่งเสริมสุขภาพครับครับ
ให้เป็นคนที่มีสุขภาพดี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
อ่าแล้วโหนั่งทำหน้าเข้มหล่ออยู่คนเดียวเลยนะคะ
คือว่ามันจะเป็นการมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนวิชาครับ
ครับ
มันจะเป็นวิชา การสร้างเสริม สมรรถภาพทางกายครับ
ครับ
เราจะได้ลงมือปฏิบัติจริงเราจะได้รู้ถึงข้อบกพร่องได้แก้ไขปรับปรุงเรื่องต่างๆครับครับ
แล้วน้องผู้หญิงนะคะ
ค่ะก็ ส่วนมากก็ตอบไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่รู้จะตอบอะไรเลยใช่ไหม
<laughs> คือ คือ เราทำในส่วนนี้นะคะสาขาวิชาพละศึกษาและการจัดการกีฬาทำตรงนี้คือ เราได้ไปเติมเต็มให้น้องๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการ ช่วยน้องๆในส่วนของเรื่องการสอนเกี่ยวกับกีฬาที่น้องๆยังอาจจะยังไม่รู้จริงในบางเรื่องหรือว่าอาจจะ ยังอยากจะเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกีฬาที่ที่ที่ไปสำรวจมานะคะก็จะมีสนามตะกร้อ
อืม
สนามวอลเลย์บอล อ่าสนาม
ฟุตบอล
ฟุตบอลโต๊ะปิงปองคือน้องๆก็อาจจะยัง ยังขาดประสบการณ์เราก็จะไปช่วยเติมเต็มในส่วนของตรงนี้แล้วก็เราก็ได้นำเสื้อผ้าแล้วก็ สมุดหนังสืออย่างเงี้ยไปบริจาคก็ทำให้เราทั้งหมดสุขใจด้วยค่ะมีมีความสุขด้วยค่ะ
อื มก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะยังไงนะคะก็ต้องขอฝากนะคะไปยังคุณผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะว่าถ้าต้องการที่จะสนับสนุนนะคะน้องๆกลุ่มนี้ในการทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่
ค่ะ
อ่า อาร์ เอ็ม ยู ฟิตเนสก็ได้
ค่ะ
อือฮึ
หรือถ้าต้องการติดต่อโดยโดยตรงเลยก็ที่ชั้นหนึ่งนะคะกองพัฒนานักศึกษาห้องฟิตเนสเลยค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหม
เรา ค่ะอ่าติดต่อที่ฟิตเนสได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา
สิบไหนเอ่ย
ยี่สิบยี่สิบนาฬิกาค่ะ
ยี่สิบนะเอาชัวร์ๆนะคะ
ค่ะเดี๋ยว สำหรับใครที่สนใจที่จะ ออกกำลังกายนะคะก็สามารถฟิตเนสเราเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เวลา
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะสำหรับใครที่อยากสนใจที่จะอยากเข้าไปฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปได้นะคะเพราะว่า เอ่อ
เปิดให้บริการอ่าตลอดเวลาอ่ะแล้วถ้าอย่างสมมุติจะเข้าไปช่วยอธิบายกติกาในส่วนของการเข้าไปใช้บริการนะคะว่ายังไงบ้าง
ได้ยินใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้แย่งกันพูดมากเลย
สำหรับฟิตเนสของเรานะครับ
ดีใจจัง
ก็จะมีค่าสมัคร แบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับก็คือ
<laughs> ครับ
ถ้าเป็นนักศึกษาเราก็จะคิดค่าสมัครรายปีก็คือ สี่สิบ บาทนะครับ ค่าสมัคร ยี่สิบ บาท ค่าทำบัตร ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับบุคลากร
อืม
ก็คือจะเป็นรายวัน สามสิบ บาท รายเดือน หกร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบุคคลภายนอกเราก็จะเป็นค่าสมัคร สามร้อย บาท นะครับ ต่อเดือนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
อืมก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะอยากจะออกกำลังกายนะคะโดยมีน้องๆเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่นั่นด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถูกต้องไหมคะไป
ครับ
ค่ะ
จนถึงเวลายี่สิบนาฬิกานะคะก็สามารถที่จะไปพบเจอกับน้องๆได้นะคะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย
ยี่ยี่สิบ ครับ
อุปกรณ์จะมีคร่าวๆนะครับจะมี
อุปกรณ์
ครับ
พวกลู่วิ่งจักรยานปั่นเป็นพวกดัมเบลเครื่อง
อ่า
บอดี้เวทต่างๆครับ
อืมก็ก็คือเข้าไปแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย มีกล้ามออกมาเลยถูกไหม
ค่ะเราเราก็จะมีเทรนเนอร์คอยแนะนำด้วยค่ะว่าเล่นยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนะนำไปจนถึงในส่วนของโภชนาการการทานด้วยไหม
ค่ะ
โอ้โหดีจังเลยนะคะ แบบนี้นะคะจะต้องจะต้องเข้าฟิตเนสแล้วแหละนะคะเผื่อเผื่อจะผอมนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับนักศึกษาของที่นี่นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าไม่ทำไม่ได้ทำบัตรสมาชิก หรือไม่มั่นใจว่าตัวเองจะมาเล่นทุกวันก็สามารถแสดงบัตรแล้วก็จ่าย สิบ บาท
เป็นรายวัน
ต่อวันค่ะได้
อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางสาขาวิชาพละศึกษาและการจัดการกีฬาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ
ครับ
สุดท้ายนี้นะคะพี่อยากจะให้น้องๆทุกคนได้ช่วยกันฝากถึงท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ดูอยู่ทางบ้าน ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมสมทบทุน หรือว่ามาร่วมกิจกรรมที่จะได้บุญแบบนี้เนี่ย ให้เชิญชวนนิดนึงค่ะ
อ่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นการทำบุญด้วยนะครับแล้วก็เป็นการฝึกประสบการณ์ของพวกเราด้วยนะครับในการออกพื้นที่แล้วก็ลงชุมชนนะครับ อยากฝากว่าอ่าให้มีการอยากให้สนับสนุน อ่าอุปกรณ์กีฬา หนังสือสมุดอย่างนี้ครับ
หรือจะช่วยร่วมทำบุญเป็นจากการซื้อเสื้อก็ได้ค่ะ
เสื้อก็มีเสื้อตอบแทนให้
ครับ
ค่ะ
อือหือดีมากๆเลยนะคะ มีเสื้อตอบแทนให้นะคะ ท่านใดจะบริจาคเยอะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้นะคะ ก็จะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ อาจจะแบบ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งตัวนะคะ
ได้
สมมุตินะคะ
ลง
<laughs> สมมุตินะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ว่าโครงการดีๆแบบนี้นะคะ น่าจะสนับสนุนน้องๆนะคะ เพื่อที่จะ ทั้งตัวน้องๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเองก็จะได้ฝึกประสบการณ์ด้วย แล้วก็รวมไปถึงน้องๆที่อยู่ที่โรงเรียนที่ห่างไกล
ครับ
ก็จะได้ในส่วนของทักษะต่างๆ แล้วก็กิจกรรมความสนุกสนานรวมไปทั้ง
ใช่ครับ
อุปกรณ์กีฬา แล้วก็อุปกรณ์การเรียนด้วย
ครับ
ก็จะถือได้ว่าได้บุญกันหลายทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราคงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ กับน้องๆนะคะ วันนี้จากสาขาวิชา
พละศึกษาและการจัดการกีฬาค่ะ
ภายใต้ชื่อโครงการว่า
พีอี Sport and Health Clinic ครับ
พีอี Sport and Health Clinic ค่ะ
โอ้โหนะคะ โครงการย่อยโครงการย่อยชื่อว่าอะไรนะคะ
ไม่หล่อขอทำดีปีที่สอง
ไม่รอขอทำดีปีที่สองค่ะ
โอ้โหนะคะพร้อมกันมากนะคะ ช่วงท้ายๆนะคะ ช่วงแรกนี่แย่งกันพูดตลอดเลยนะคะ เสียงเงียบมากนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันทัดดาวดวงจันทร์โชติและรายการ RMU Talk ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม